สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับที่ สิบสี่ กันยานะครับวันนี้เลิกงามยามดีทำสวยทำหล่อครับเพื่อนๆที่ต้องการนะจะตัดผมใหม่ตัดเล็บนะครับอ่าหรือว่า ทำเล็บนะฮะเออเอ๊ะยุคปัจจุบันทำเล็บนี่มันแพงไหมฮะ ผมเห็นเข้าไปทำก็สวยดีนะมีหลากหลายแบบนะครับไม่รู้ราคานะฮะเห็นทำกันเยอะเลย ก็โอเคนะฮะแต่อยากรู้เออว่าปกติเขาทาเล็บกันเท่าไหร่นะครับ โอเคนะฮะ บางทีเราไม่ค่อยมีความรู้นะเราก็อาศัยถามเพื่อนๆนี่แหละนะจะไปหาข้อมูลก็งงนะฮะโอเคครับ ทำสวยทำหล่อตัดผมตัดเล็บนะครับบางคนอาจจะทำสีผมเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผมใหม่นะครับ ร่างกายอ่าสมมุติว่าอยากจะ ซื้อเสื้อผ้าใหม่มานะฮะอยากจะใส่หาวันฤกษ์ดีๆในการใส่เพื่อเสน่ห์เพื่อให้คนดูดีนะครับอ่าใช้ชุดนี้มันชุดที่ขลังนะอ่าเสน่ห์แรงเพราะใช้ในวันแรกคือวันเป็นมงคลอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็โอเคก็ใช้ได้นะ เพื่อนๆเห็นไหมฮะเสื้อบางตัวเนี่ยใส่ทีไรเออมีโชคดีนะครับเพื่อนๆมีไหมฮะ ผมมีนะคือเวลาใส่ออกงานตัวเนี้ยเออมีเรื่องดีๆนะออกไปข้างนอกทีไรส่วนใหญ่ก็ดีๆแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้นะครับพอใส่เออมันก็ไม่ดีแต่บางตัว อาจจะเลิกไม่ดีนะ ใส่ทีไรมีเรื่องทุกทีนะฮะ ไม่รู้มันไปคิดไปเองหรือเปล่านะฮะแต่ สิบครั้งที่ใส่แปดครั้งมีปัญหาทุกครั้งหรือทุกวันที่ใส่นะครับมัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเยอะจริงๆนะฮะ เพื่อนๆมีไหมฮะเสื้อตัวที่ใส่แล้วโชคดี กับเสื้อที่ใส่แล้ว วันนั้นมีปัญหานะครับอ่าโอเคมาเขียนมาคุยกันนะอยากทราบกันนะฮะว่าเออมีมันเราไหมโอเคต่อมานะเรื่องของ นอกจากสำรวจสำรวจนะครับซื้อของสำคัญครับ ของมีค่าของมีราคาของสำคัญที่อยากซื้ออยากหาอยากได้นะครับ ก็บางทีของมีราคาเนี่ยบางทีซื้อ แล้วมันก็ได้ของที่มีตำหนิก็มีถูกไหมฮะ เราอาจจะเคยเห็นนะฮะซื้อรถซื้ออะไรเข้ามาแล้วโอ้โหรถมือหนึ่งนะฮะ ใช้แล้วเรียกว่าตั้งแต่เดือนแรกนะฮะซ่อมเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบหนนะฮะคือแบบเสียความรู้สึกเลยนะครับเนี่ยฮะเราก็ลองใช้ฤกษ์นี้นะครับในการเลือก ซื้อของสำคัญของมีค่าของมีราคานะครับอย่างน้อยมันก็อุ่นใจได้เพราะว่าเออมันก็ฤกษ์ดีนะ มันก็มีความเฮงในการเลือกหรือได้ หรือว่าตัดสินใจนะครับที่จะได้บางทีก็อาจจะ ล็อกนะครับเหมือนกับเวลาซื้อรถนะครับอ่าเรารหัสนี้นะฮะก็ตรงกับคันนี้นะครับเบอร์นี้เบอร์นี้นะฮะไปมาไอ้คันที่อาจจะมีปัญหานะเออหมื่นคันมีสักคันหนึ่งหรือแสนคันมีสักคันหนึ่งเออเราก็แทนที่เราดวงนะครับได้เลือกดีๆก็อาจจะอ่าโอเคไปได้คันที่มันไม่มีปัญหานะครับก็ลองใช้ดูนะฮะผมว่าเออก็ใช้แล้วก็ได้ประโยชน์หลายครั้งเหมือนกันนะฮะโอเคเนาะ ประมาณนี้ครับนี่คือฤกษ์ของวันนี้ฮะทำสวยทำหล่ออย่างเดียวเลยนะซื้อของสำคัญของมีค่าของมีราคานะฮะโอเคครับ ต่อมานะฮะเรื่องของเลขและสีมงคลครับ มีดังนี้ครับเลขแรกครับคือ เลขหกครับอ่าเริ่มที่หกนะฮะเลขต่อมาครับคือ เลขแปดครับ หก แปด สาม เก้านะฮะเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือเลี่ยงๆคือเลขศูนย์นะครับ สีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือ สี เขียวนะครับอืม เขียวใช้ได้นะถ้าปกติเดี๋ยวคิดเอ๊ะสี วันเสาร์สีเขียวเป็นกาลีไม่ฮะ มันแล้วแต่วันนะครับ ถ้าเราดูตามแผนผังไม่งั้นกลายเป็นก็วันอาทิตย์ก็ต้องเลี่ยงสีน้ำเงินวันจันทร์เลี่ยงสีแดงโอ้โหอะไรมันจะเหมือนกันทุกวันแม่ชีวิตของเราไม่เหมือนกันทุกวันนะฉะนั้นเราต้องดูที่มันลึกกว่านั้นนะครับก็ขออนุญาตไม่ต้องอธิบายว่าคืออะไรแต่อย่างน้อยโอเคผมก็บทสรุปมาให้เลยแล้วกันนะครับโอเคเนาะสีต่อมาครับคือสีส้มนะฮะสีต่อมาคือสีน้ำเงินครับ สุดท้ายคือสีแดงนะฮะสีที่เลี่ยงๆครับในช่วงนี้คือสีเทานะครับเลี่ยงสีเทาสีเดียวนะครับโอเคนะแล้วก็ซ้ายขวาพยากรณ์นะครับวันนี้เลือกขวาครับฝั่งขวาด้านขวาล็อกขวาเลี้ยวขวานะฮะเออเมื่อวานก็ขวานะโอเคนะครับ แล้วก็บนล่างครับวันนี้เหมือนเดิมนะฮะวันนี้ก็บนเหมือนเดิมอีกนะครับอ่า เหมือนที่บอกครับเมื่อวานนี้นะ บางคนมีห้องนอน สองห้องนะฮะ ห้องนอนชั้นบนกับห้องนอนชั้นล่างนะฮะ พอชั้นบนก็ขึ้นไปนอนชั้นบนนะครับ ชั้นล่างก็นอนลงลงมานอนชั้นล่างนะครับก็ได้นะฮะก็ก็ดีนะฮะ ไม่รู้ชั้นล่างคือห้องรับแขกวะนะห้องนั่งเล่นวะนะฮะบางคนก็ชอบนอนนะครับ นอนห้องนั่งเล่นห้องรับแขกนะฮะมันสบายเพราะว่าบางทีดูทีวีแล้วก็เพลินหลับอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ไม่ดีนะจริงๆพอเขาบอกว่าวิจัยว่าถ้าดูทีวีจนหลับนะครับมันจะมีปัญหาเรื่องของ อ่าพวกสมองนะฮะหรือความจำหรือว่าอะไรต่างๆนานาครับเนี่ยครับก็ดูนะฮะ โอเคเนาะแล้วก็นะครับอ่ะนี่ครับคลิปนี้นะฮะ ก็เรียกว่า คำแนะนำที่เห็นจากดวงชะตาในเดือนนี้นะครับราศีต่างๆนะทั้งสิบสองราศีเพื่อนไปดูใน playlist ได้นะฮะผมเอาไว้ใน playlist นะฮะก็คือคำแนะนำที่เห็นในดวงชะตาเนี่ยมันเหมือนกับเพื่อนๆเวลาไปดูดวงใช่ไหมฮะเวลาเพื่อนไปดูดวงกับหมอดูนะฮะเพื่อนๆถามเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักนะครับโอเคจบนะครับถามเรื่องต่างๆนานา แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆรู้ไหมว่าควรจะถาม หมอดูด้วยนะครับคือ หมอดูหรือว่านักพยากรณ์นะครับหรือซินแสหรือโหรนะฮะ มีอะไรที่จะแนะนำไหม เนี่ยตัวนี้ลองถามนะครับเพราะว่าบางทีเขาก็ไม่ได้บอกนะฮะก็เพื่อนๆถามเรื่องเงินงานความรักอะไรไปแล้วนะฮะเออแต่ถ้าแนะนำนะครับว่า ลองถาม เวลาดูนะฮะว่า มีอะไรจะแนะนำเพิ่มเติมไหมนะครับเพราะบางเรื่องเนี่ย มันไม่ได้อยู่ในคำถามที่เราถามและบางเรื่องเนี่ยมันก็อาจจะมีความสำคัญหรือไม่สำคัญก็ได้นะฮะในสายตาของหมอดูนะครับแต่ว่าบางที มันก็อาจจะ ฉุกคิดแวบหนึ่งเออแนะนำไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะฉะนั้นนะครับนี่คือคลิปนะฮะสำคัญเหมือนกันนะ อะไรที่ผมเห็นว่า เออเดือนนี้ เพื่อนๆลองทำสิ่งนี้สิ ลองดูเรื่องนี้สิอ่าลองหาข้อมูลสิ่งนี้สินะครับ มันสามารถต่อยอดเรื่องงานหรือทำให้เงิน มันดีขึ้นหรือว่าถ้าจะมีภัยต่างๆเราจะได้แคล้วคลาด เรื่องที่เพื่อนๆต้องระวังนะคนคดโกงนะคนหลอกลวงนะในช่วงเดือนนี้นะอะไรนะฮะเนี่ยคือเป็นสิ่งที่ผมเห็นภาพรวมทั้งสิบสองราศีว่าเดือนนี้มีอะไรที่ แนะนำบ้างนะครับมันก็อาจจะทำให้ชีวิตบางอย่างราบรื่นขึ้น เงินที่แทนที่จะดูจุดสกัดก็ทำให้ไหลลื่นขึ้นอ่าหรือว่าภัยต่างๆที่จะเข้ามาเราเราก็เผลอไผลบ้างนะฮะเออทำให้ฉุกคิดได้เออไม่ไม่ไปดีกว่าไม่ทำดีกว่ามันเสี่ยงมันล่อแหลมมันจะอุบัติเหตุได้มันจะเสียตังค์ได้หรือมันจะถูกเขาโกงได้ผมก็จะทักทวงไว้นะครับก็ลองเข้าไปดูใน playlist นะฮะนะฮะคำแนะนำที่เห็น จากดวงชะตานะครับของเดือนกันยานะครับโอเคนะ ถ้ามีโอกาสก็จะ มาทำให้ได้ทุกเดือนนะครับเพราะว่าบางอย่างมันนอกเหนือจากพยากรณ์ทั่วไปนะครับมีบางอย่างที่มันมากกว่านั้นก็มีนะครับโอเคเนาะ แล้วก็นะครับในช่วงนี้ครับ เรียกว่าดาวต่างๆนะครับมันเรียกว่าโคจรนะดาวการงานการเงินช่วงนี้ มันโคจรผันผวนนะครับเพื่อนๆต้องระวังเรื่องงานกันหน่อยนะฮะช่วงนี้คนตกงานเยอะมากนะครับเยอะจริงๆนะ แล้วก็มิจฉาชีพเยอะมากนะครับ แล้วก็เรื่องของ น้อยน้อยใจนะฮะเรื่องของความรักนะครับก็เริ่มมีเข้ามาเข้มข้นนิดนึงนะครับฉะนั้นช่วงสัปดาห์หรือว่า สามสี่ วันนี้นะครับ ก็ต้องระวังนะฮะ นี่ผมนึกถึงนะ จากนี้ไปหนึ่งสัปดาห์นะฮะต้องระวังเรื่องของ ความรักนะครับความรักความใคร่นะครับมันจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนี่ผมพูดจำได้ไหมฮะผมพูดตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาแล้วนะว่ากันยานะ ดาวศุกร์ราหูศุกร์ความรักราหูก็หลอกลวงนะครับมันเล็งกันก็ระวังถูกหลอกถูกโกงระวังความรักหรือปัญหาชีวิตคู่ระวังคนเข้ามาเอาเปรียบหรือว่าเข้ามาไม่ได้หวังผล ไม่ได้หวังความรักหรือไม่ได้เอาความรักมาให้แต่เอาความใคร่หรือเรามีอะไรก็จะเอาสิ่งนั้นนะฮะเนี่ยครับมันก็เป็นสิ่งที่เนี่ยในช่วงเดือนนี้ครับบางทีมันก็มีให้เห็นนะครับโดยทั่วไปคนรอบตัวนะครับบางคนก็เจอแล้วนะครับหรือบางคนเพื่อนเราเจอหรือบางทีคนในสื่อนะครับบางทีเราก็เห็นว่าเออเดือนนี้ความรักมี บางคู่นะฮะอกหักรักคุดหรือแยกทางนะหรือว่ามีอะไรที่เกี่ยวพันกับเรื่องของความรักที่มันไม่เข้าใจไม่ตรงกันนะฮะมันก็แยกๆกันนะครับมันก็มีให้เห็นฉะนั้นอีกหนึ่งสัปดาห์แล้วกันนะฮะนะครับจากนี้ไปนะครับจนถึงวันสุดสัปดาห์หน้านะครับก็คือสัปดาห์นี้เข้มข้นเป็นพิเศษเรื่องของความรักที่พลัดพรากความรักที่หลอกลวงความรักที่ จะหวังผลผลประโยชน์จากเรานะครับเรามีเงินเอาเงินเรามีร่างกายเอาร่างกายฉันต้องระวังเป็นพิเศษนะฮะโอเคนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้ก็จะมาทักมา แนะนำล่วงหน้านะครับเพื่อนๆจะได้เตรียมการล่วงหน้านะครับโอเคครับ จะไม่พยายามแบบ หวยออกแล้วค่อยบอกว่านั่นไง เป็นสิ่งนี้ไงไม่ฮะจะบอกล่วงหน้าเสมอเนาะโอเคครับก็ขอบคุณ Super Thanks ทุกๆวันนะฮะขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมเพื่อนๆที่เข้ามา มาเป็นมิตรกันนะครับแล้วก็เข้ามาทั้งคอมเมนต์ไม่คอมเมนต์นะฮะไม่เป็นไรครับรวมถึงเข้ามาเป็น member นะฮะขอบคุณมากที่ support ดูแลกันครับ ไปเลยครับดูดวงสิบสองราศีครับ ชาวราศีมังกรฮะราศีกุมราศีมีนครับเริ่มที่มังกรนะครับวันนี้กิจกรรมต่างๆของคนมังกรนะครับมีความเรียบง่ายนะครับวันนี้อาจจะเป็นวัน สบายๆนะฮะหรือว่าบางทีเราอาจจะไปไหนที่เราอยากไปครับจริงเหมาะกับการเป็นวันชาร์จแบตนะ ถ้าดูโดยรวมนะครับภาพรวมเนี่ยเหมาะกับการชาร์จแบตก็คือถ้าใครที่ไม่ได้ ทำงานเนาะถ้าทำงานโอเค ผลงานต่างๆก็ถือว่าน่าพอใจนะครับวันนี้มีอะไรขลุกขลักเล็กน้อยแต่ว่าถ้าใครที่ทำงานไม่ทำงานนะครับจริงๆก็เหมาะกับการไปที่ที่เราอยากไปบ้างนะฮะพักผ่อนหรือว่าหาวิธีทำอะไรให้สบายใจหรือร่างกายขึ้นบ้างนะครับเพราะอะไรเพราะว่าคนมังกรนะฮะโอ้โหช่วง หลายเดือนมาแล้วนะงานอัดแน่นนะครับหรือว่าหลายสัปดาห์ติดๆนะฮะที่เป็นช่วงของภารกิจเยอะนะครับแต่โอเคมาดูต่อเพราะบางคนเขา นัดหมายใครนะฮะวันนี้ก็ได้อย่างที่เราต้องการ สำคัญข้อนึงครับในช่วงนี้ของคนมังกร ผมก็จะพูดเสมอนะฮะ ว่าระวังเหตุของการเลื่อนนะครับ มันจะมีเหตุของการเลื่อนนัด หรือเปลี่ยนแปลงตารางนัดตารางงานนะครับแต่ไม่ซีเรียสนะ วันนี้เป็นวันที่ หลวมๆก็คือ ไปก็ได้ไม่ไปก็ได้นะฮะหรือก็อย่างคือถ้ามีนัดโอเคไปได้ตามปกติ แล้วก็กลับมาอย่างมีความสุขครับโดยรวม วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดี ในผล ของ ภารกิจที่ทำนะครับบางคนทำงานโอเคผลตอบรับน่าพอใจ ถ้ามีนัดหมาย หรือว่าไปไหนกับใครนะครับก็โอเค happy มีความสุขดีกลับมานะครับ สำคัญข้อหนึ่งระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายมันยังไหลรัวๆนะฮะอะไรก็ไม่รู้มามารุมมาตุ้มนะครับ ก็ระวังเรื่องของการหมุนเงินแล้วกันนะครับ แต่ข้อดีอย่างนะฮะคือหมุนทัน แก้ปัญหาการเงินได้การจัดการเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จ การติดต่อเจรจาต่อรองนะครับหรือว่าการจะคุยเรื่องผลประโยชน์ต่างๆหรือจะกู้ยืม บางคน จำเป็นต้องลงทุนอะไรก็ตามนะครับที่เกี่ยวกับเงินทองนะครับสำเร็จนะครับ มีดวงได้ซื้อของที่ถูกใจ ถูกราคาหรือบางที ซื้อแล้วคุ้มค่านะครับก็ตัวนี้แหละ สิ่งที่ต้องระวังอย่างคือถ้าเรื่องเงินทองนะฮะค่าใช้จ่ายจุกจิกครับ มันมีดวงของเสียพังหาย ซ่อม ซื้อใหม่ของมาอย่างหมดนะครับเนี่ยของจุกจิกมันจะมารัวๆเลยนะ แล้วก็ความรักนะครับ ท่านที่โสดนะครับ ช่วงนี้ระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามานะครับ จังหวะดาวศุกร์กับราหูมันยังสัมพันธ์ ในมุมที่ต้องระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามานะฮะหรือถ้าคุยอย่าคุยทั่วไปได้แต่อย่าเพิ่งรีบลงลึกหรือสนิทเกินไปเกิน ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนครับดาวความรัก ช่วงนี้ ดวงยังพอพึ่งพาใส่ได้นะครับช่วงนี้เผลอๆไม่ใช่พึ่งพาด้วยนะเขาอาจจะพึ่งพาเราด้วยนะครับ เขาอาจจะวานให้ช่วยหรือว่า เราอาจจะไปช่วยบางอย่างเขาได้นะครับในช่วงนี้เพราะดาวพระจันทร์ดาวคู่ครองโคจรทับเรานะครับโคจรเป็นประ ช่วงนี้จะมีเรื่องให้เราต้องช่วยเหลือแก้ไขหรือว่าให้กำลังใจนะครับสุขภาพร่างกายปวดหัวร้อนในเจ็บคอ ถ้าอยู่ในสวครับ มีอาการจุกเสียดแน่นท้องลมกดแก๊สเยอะครับฉะนั้น safe safe ร่างกายนะครับต่อมาครับชาวราศีกุมนะฮะกิจกรรมต่างๆของคนราศีกุม วันนี้วันดีนะครับ ว่าไปนะครับในระยะนี้มันมีข้อดีคือดวงเรื่องของการหมุนเงินทัน ได้ไปในที่เราอยากไป แล้วก็ จุดนี้ปากเป็นเอกเลขเป็นโทพูดคุยคนเชื่อถือเชื่อฟังนะครับ สำคัญข้อหนึ่ง มันมีดวงเกี่ยวคนใกล้ตัวนะฮะป่วยไข้ไม่สบาย หรือถ้ามีลูกหลานเป็นวันสัตว์เลี้ยงก็ต้องระวังเขาป่วยไข้ไม่สบาย หรือมีเรื่องอะไรที่แบบ ทำเราเศร้าใจนะฮะถ้าเป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะครับช่วงนี้ก็ต้องดูแลนิดนึงถ้าเขาป่วยไม่สบายก็รีบเคลียร์รีบแก้นะครับหรือรีบรักษานะครับแล้วก็ประการต่อมา มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของแต่เรื่องงานนะครับอันนี้เตือนนิดนึงว่าเรื่องงาน ระวังบริวารทำงานหลุดตกหล่นนะครับแล้วก็ สร้างปัญหาเล็กน้อยนะครับดังนั้นเรื่องงานถ้าดูก็ตัวเราเองไม่มีอะไรที่น่าซีเรียส งานก็ไม่มีอะไรที่เราแก้ไม่ได้ แต่คนในที่ทำงานจะสร้างปัญหานะครับแต่ถ้าใครที่ไม่ได้ทำงานนะครับวันนี้ดาวเกี่ยวพันกับคน ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องยุ่งๆระวังการทะเลาะเบาะแว้งหรือมีอะไรเล็กๆครับมีประเด็นอะไรกับคนนะครับต้องระวังนะฮะ ก็เรียกว่าถ้ามีนัดหมายหรือทำอะไรก็ตามโอเคได้ตามปกติ แต่ถ้าต้องคุยบางทีมีเจอแบบมาช้ามาสาย หรือคุยไม่แล้วตกลงอย่างแล้วก็ทำอย่างเนี่ยคือสิ่งต้องระวังนะครับโอเคเนาะต่อมาครับ ดาวเกี่ยวกับเรื่องของช่วงนี้ ถ้าห่วงนะฮะคือเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับ มันมีดวงปวดไข้ไม่สบายนะฮะแล้วก็ ปวดหัวโรคประจำตัวนะครับท่านยังวัยสวก็ห่วงเรื่องโรคประจำตัวเหมือนกันนะครับ แล้วก็ระวังท้องผูกท้องเสียวันนี้เลือกอาหารที่มัน safe safe ร่างกายนะเลือกร้านเลือกอะไรที่เราพอจะ ทำให้เราไม่ป่วยนะครับโอเคเนาะต่อมานะเรื่องของความรักนะฮะ คนที่โสดนะครับวันนี้ก็ ยังเป็นวันดีอยู่นะฮะดาวเสน่ห์แรงนะครับ แต่เราก็จะขี้รำคาญนะครับเพราะนั้นถ้าใครที่โสดแล้วคุยกับใครสักคนหนึ่งอยู่แล้วเรารู้สึกว่า ทำไมคุยไปคุยมาแล้วมันเว่นเว้อนะฮะคุยคุยมาแล้วรู้สึกว่า ไม่ค่อยอยากจะคุยรีบถอยนะฮะอารมณ์ช่วงนี้ไวนะครับ คุยแล้วความอดทนไม่ค่อยเยอะนะครับฉะนั้นถ้าคุยเดี๋ยวมันจะทะเลาะกันได้ง่ายๆนะฮะอยู่ๆเขามาตื้อมาง้อมาคุยอะไรแยะบางทีก็รำคาญนะฮะจริงๆราศีกุมอารมณ์ควรคนขี้รำคาญนะ ถ้ากับคนที่แบบรักจริงๆโอเคคุยได้ทั้งวัน แต่ถ้าคนที่ไม่ใช่คนรักหรือว่าเพิ่งเข้ามาเนี่ยเราจะรำคาญนะครับฉะนั้นวันนี้ ระวังอารมณ์หงุดหงิดนะกับคนที่ไม่ใช่แฟนนะครับ ส่วนเรื่องของแฟนโอเคดวงยังช่วยมีอะไรก็ปรึกษาหารือให้ช่วยเรื่องสำคัญสำคัญได้อยู่นะครับตรงนี้แหละคือจุดเด่นนะฮะ แล้วก็ใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ก็ระวังเรื่องเขาป่วยกันไม่สบายนะครับ ผมก็ห่วงเรื่องสุขภาพร่างกายหรือใจนะครับ ลูกหลานหรือสัตว์เลี้ยงนะครับโอเคเนาะ วันนี้มีเกณฑ์ได้ไปหรือได้ซื้อของถูกใจนะฮะหรือมีลาภปากนะครับเออวันนี้ก็ยังดีหน่อยนะเออทำอะไรก็ตามช่วงนี้ได้ทานของอร่อยหรือได้ไปในที่เราอยากไปนะครับนี่คือจุดเด่นนะฮะแต่แต่ต้องระวังอย่างระวังเข้าของเครื่องใช้ สูญหายเสียหายแตกหักร้าวพังนะครับช่วงนี้เข้าของเครื่องใช้มัน เดี๋ยวไอ้นั่นเสียไอ้นั่นพังไอ้นั่นรวนนะครับประจำเลยนะครับต่อมาครับชาวราศี มีนนะครับคืนนี้กิจกรรมภารกิจต่างๆวันนี้เด่น ทำอะไรรีบทำรีบเคลียร์ วันนี้เวลาจะหมดไวนะครับแป๊บๆหมดวันละแป๊บๆอ้าวจะนอนแล้วนะฮะแป๊บๆอย่างนี้นะฉะนั้นช่วงนี้นะครับอะไรที่อยากทำรีบทำรีบเคลียร์รีบไป ตื่นเช้าหน่อย แล้วก็มาทำภารกิจที่อยากทำนะครับเวลามันจะได้ เยอะๆหน่อยนะฮะ บางคนถ้าตื่นแต่มันก็ต้องดูดูที่คนนะบางคนทำงานดึกนะฮะแต่อย่างน้อยบอกแล้วว่าโอเคช่วงนี้ ทำอะไรให้รีบทำแต่หัววันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้าช้าไปเดี๋ยวสายเดี๋ยวบ่ายเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวอะไรมันจะไม่อยากทำนะฮะอารมณ์ความอดทนมันน้อยฉะนั้นช่วงนี้นะครับถ้าใครทำงาน ก็ต้องระวังอารมณ์มีคนยั่วยุ หรือคนทำให้เราอารมณ์เสียนะครับแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ แล้วก็ค่อยๆเคลียร์ได้แต่ฉะนั้นเราจะได้รู้ว่าต้องหนักแน่นนะ แล้วก็อย่าถือสาความใครนะโอเคนะครับ จังหวะดาวนะครับในระยะนี้ข้อดีคือเรื่องของเงินนะครับพอจะหมุนเงินได้หรือว่าใช้เงินคุ้มค่าอ่าอันนี้ก็ดีนะ ถ้าจะหมุนหรือจะใช้นะฮะใช้เงินคุ้มค่ามีโอกาสได้ถ้าค้าขายมีโอกาสทำกำไรพิเศษนะครับ จังหวะดาวช่วงนี้อย่างหนึ่งคือระวังทะเลาะ นะครับมีเหตุให้ทะเลาะ หรือมีเหตุให้เข้าใจผิดนะครับถ้าช่วงนี้ต้องตัดสินอะไรใครสักคนหนึ่งต้องระวัง บางทีเราเห็นจากข่าวจากคนพูดนะฮะเราก็เชื่อนะครับฉะนั้นระวังอย่าเพิ่งตัดสินใจใดๆก็ตามนะครับต้องระวังนิดนึงทีนี้ดูนิดนะครับระยะนี้ลองอุปกรณ์ระวังนะครับอุปกรณ์ส่วนตัวอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องใช้ในการทำงาน มันเริ่มรวนมันทำท่าจะเสียนะครับช่วงนี้ ก็ หยิบจับอะไรก็ตามต้องระวังนะฮะแล้วก็เตรียมแผนสำรองว่าถ้าอุปกรณ์การทำงานบางอย่างมันเสีย หรือถ้ามันตอนนี้รวนๆอยู่แล้วถ้ามันเสียมันจะต้องแก้อย่างไรนะฮะเดี๋ยวช่วงสัปดาห์ต่อๆไป เราจะได้เห็นว่าอุปกรณ์ในการทำงานเรามันเริ่มมีปัญหานะครับเราพูดล่วงหน้าเราจะได้เตรียมความพร้อม แล้วก็ประการต่อมาครับเรื่องของแต่ว่าเรื่องของความรักนะฮะ คนที่โสดช่วงนี้ดวงดีนะครับแบบถ้าเราโสด แล้วคุยกับใครครับเขาจะรู้สึกดีแล้วมีโอกาสที่จะ จีบแล้วสนิทกันมากกว่าเดิม ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับดาวความรักช่วงนี้เด่นนะครับ ก็มีโอกาส ชวนกันมาไหนมาไหนทำกิจกรรมอะไรต่างๆนานาด้วยกันนะครับหรือมีดวงเสริมกันแล้วกันนะฮะเขาก็ทำให้เรามีความสุขเป็นพิเศษนะครับ ดวงความรักถือว่าดีแต่โสดนี่ผมก็ห่วงอย่างนึงคือ ระวังคนที่มีแฟนนะครับ พยายามสังเกตดีๆพยายามสังเกตดีๆนะฮะ แล้วก็อย่าเพิ่งรีบ ตัดสินใจว่าต้องคนนั้นคนนี้นะครับอย่าเพิ่งรีบครับมันยังมีโอกาสคนใหม่ๆก็มีอีกนะ ต่อครับเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับอันนี้ก็ต้องเตือนระวังเป็นหวัดโควิดนะครับแล้วก็ปวดหัวท่านในวัยสวครับเป็นพวกกระดูกข้อนะฮะข้อกระดูกปวดขาปวดเข่านะฮะเอ็นกล้ามเนื้อแล้วก็กระดูกและฟันนะครับจะเริ่มเริ่มมีปัญหา เริ่มเริ่มดูแล เต็มที่นะ จากนี้ไปนะครับต่อมาครับ บทสรุปราศีมังกรครับเสน่ห์มังกรเสื้อผ้า ทูโทนสองสีครับหน่วยให้เด่นใบหน้าวันนี้ใบหน้าสว่างสะอาดสบายตานะครับ ข้อสำคัญครับวันนี้คนราศีมังกร ภารกิจต่างๆมันก็ทำได้นะเพียงแต่ว่ามันจะ เหนื่อยๆท้อๆล้าๆบ้างนะครับ ทำอะไรก็ตามมันมีอุปสรรคจุกจิกเล็กๆน้อยๆ ถ้าเราจำเป็นต้องให้มันเสร็จก็เตะบี้ตะบันนะฮะแก้ไปเรื่องๆไปอย่าเครียดนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันแห่งอุปสรรคแต่ไม่ใช่วันแห่งทางตันก็แปลว่าสู้แก้แล้วก็สำเร็จนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ มุมดาว มันมีดวงระวังเรื่องของการเดินทางครับเผื่อเผื่อเวลาด้วยนะครับ และช่วงนี้ดาวพระจันทร์โคจรทับนะฮะ มันจะมีเรื่องอารมณ์แบบ ค่อนข้างเซนซิทีฟนะครับช่วงนี้ถ้าแฟนพูดอะไรหรือว่าทำอะไรให้เราไม่สบายใจ เราก็จะอารมณ์ไม่สบายใจจริงๆนะครับถ้าเป็นก่อนแต่ก่อนอาจจะไม่เป็นไรแต่ทำไมช่วงนี้ หรือ สองสามวันนี้อารมณ์มันแปรปรวนนะครับฉะนั้นต้องเข้มแข็งฮะอย่าถือสาความคำพูดคำจาใครนะ โอเคครับต่อมาครับชาวราศี กุมนะครับเสน่ห์กุมเสื้อผ้าครับวันนี้เน้นสีเรียบง่าย ดูเรียบดูสบายๆกันนะฮะแต่งหน้าแนวธรรมชาติอีกสักวันนะครับกิจกรรมภารกิจวันนี้วันเด่น ใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลไม่สบายใจ หรือจะเป็นต้องเคลียร์เรื่องสำคัญสำคัญอะไรกับใคร ก็สามารถเคลียร์แล้วก็แก้ปัญหาได้ จังหวะดีนะครับในเรื่องของคนนะครับช่วงนี้ถ้าจะวานให้ใครช่วยเหลือก็ยังได้อยู่นะครับ ดาวอาทิตย์ดาวพุธวาจาเด่น การตัดสินใจเรื่องสำคัญดี มีดวงเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ระวังลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ป่วยไข้ไม่สบายหรือแอดมิดนะครับฉะนั้นถ้าใครที่มี คนใกล้ชิดใกล้ตัวนะครับ ก็ต้องคอยเตือนเรื่องสุขภาพร่างกายเขานะครับบางทีไปติดเชื้อง่ายนะครับ ติดเชื้อมาง่ายๆจะต้องระวังนิดนึงนะครับ แล้วก็ประการต่อมามีเซอร์ไพรส์ครับวันนี้จะมีการเปลี่ยนแผน ในการเดินทางหรือนัดหมายเล็กน้อยนะครับ ก็เตรียมอารมณ์ไว้นิดนึงนะครับโอเคครับ ต่อมาครับชาวราศีมีนครับเสน่ห์มีนเสื้อผ้า ช่วงนี้ หลายๆคอยครับหลายทางหลายคว้างหลายพางอะไรการ์ตูนอะไรโลโก้ได้หมดนะครับ กิจกรรมภารกิจช่วงนี้เป็นช่วงที่ดวงดี ใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลไม่สบายใจรีบเคลียร์ให้จบ ใครที่มีปัญหาอะไรคาราคาซังคาใจรีบเคลียร์ให้จบนะครับ จริงๆมันวันวันที่เด่นเรื่องของการตัดสินใจ และช่วงนี้คำพูดคำจาจะแรงนะครับฉะนั้นมันจะเด็ดขาด แล้วก็ข้อดีนะครับช่วงนี้ความรักหรือว่าเสน่ห์แรงเวลาคุยพูดอะไรกับใครคนรู้สึกดีกับเรานะครับ ความขยันช่วงนี้เป็นเลิศ แต่ค่าใช้จ่ายหลักๆ มันจะเป็นเรื่องของบ้าน ครอบครัวหรือคนในครอบครัวหรือใครบางคนนะครับในช่วงนี้จะมีค่าใช้จ่ายหลายอย่างหลายทาง ฉะนั้นช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายเนาะ แล้วก็สุดท้ายครับ ก็ข้าวของเครื่องใช้ครับผมก็จะเตือนบ่อยๆข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวสูญหายเสียหายแตกหักร้าวพังระวังคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์เสียอะไรเงี้ยนะครับต้องระมัดระวัง save ข้อมูลดีๆนะครับหรือก่อนจะลบดูดีๆว่ามันเป็นไฟล์ที่มันซ้ำหรือว่าจำเป็นต้องลบจริงหรือเปล่า เดี๋ยวไปลบอะไรที่มัน เป็นงานจะพลาดเอานะครับโอเคฮะต้องรอบคอบรัดกุมเป็นพิเศษแล้วกันนะครับวันนี้นะครับ โอเคครับจบครับขอบคุณที่ตามนะครับท่านที่ฟังกลางคืนก็ขอให้นอนหลับมีความสุขนะฮะท่านที่ฟังรุ่งขึ้น คิดอ่านประการใดให้สำเร็จครับมีสิ่งดีๆคนดีๆเข้ามาในชีวิตครับเป็นกำลังใจเสมอครับสวัสดีครับ